จัดมาให้อีกคันสีขาวสีหายากเกียร์ออโต้เบาะหนัง 3 แถว ไม่ว่าจะป้ายเหลืองป้ายฟ้าบอกเลยว่ามาได้เลยสำหรับคันนี้เป็นปี 2019 นะคะ พร้อมโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ภายในนะคะมาพร้อมกับเบาะหนัง 3 แถวสภาพหนาๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สำหรับภายในรถนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าได้หน้าจอเรียบร้อยเลยนะคะ ใหม่มากนะคะ ลูกค้าที่สำคัญออกรถ 39,000 เท่านั้นสำหรับลูกค้าที่มีประวัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าเปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้สามารถทักทายจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
One, two, three, let's go.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump.
One, two, three, let's go.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump.